คลิปนี้นะครับ เราก็จะมาแนะนำการติดตั้งโปรแกรม Norton Ghost นะครับ เราก็ทำการใส่แผ่น CD Norton Ghost เข้าไป แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ My Computer จากนั้นเราก็ดับเบิลคลิกที่ CD นะครับ เพื่อทำการติดตั้งโปรแกรม จากนั้นให้คลิกที่ Install Norton Ghost นะครับ หน้าต่างนี้ให้คลิก Run โปรแกรมนะครับเมื่อเห็นหน้าต่างนี้ให้เราคลิก I accept จากนั้นก็คลิก Install Now ก็ให้รอสักครู่นะครับ ขณะที่โปรแกรมกำลังทำการติดตั้งมาถึงหน้าต่างนี้ให้คลิก Finish นะครับจากนั้นให้เราคลิก Yes นะครับ แล้วเครื่องคอมพิวเตอร์จะทำการ Restart ให้ทำการรอสักครู่ ขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งกดปุ่มใดๆที่คีย์บอร์ดนะครับ ให้ข้ามไปก่อน เมื่อคอมพิวเตอร์ได้บูตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะขึ้นหน้าต่าง นี้ให้คลิก Run โปรแกรมนะครับ แล้วก็ คลิก next แล้วก็นำ product key นะครับ มาใส่แล้วก็คลิก next จากนั้น เรามาเอาเครื่องหมายถูกออกทั้งสองที่นะครับ แล้วก็คลิก finish และนี่ก็คือหน้าตาของโปรแกรม Norton Ghost 14 นะครับ ต่อไปเราจะมาทำการสร้างไฟล์ Image Ghost นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในตอนที่คอมพิวเตอร์มีปัญหา ก่อนอื่นเราก็คลิกที่ Start All Program นะครับ แล้วก็คลิกที่ Norton Ghost และนี่ก็คือหน้าตาของโปรแกรม Norton Ghost นะครับ ให้คลิกที่ Run or Manage Backups จากนั้นเราก็เลือกที่ Custom นะครับ แล้วก็คลิก Next แล้วเราก็จะ Backup Drive C ซึ่งเป็น Windows นะครับ แล้วก็คลิก Next แล้วก็คลิก Next ขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะ browse หาที่เก็บไฟล์ image นะครับ แต่ว่าในณที่นี้ขอเป็นที่ที่เขาจัดมาให้กันแล้วกัน แล้วก็คลิก next ได้เลยครับ แต่ว่ายังไม่ได้สร้างเอาไว้ เราก็กด yes ครับ จากนั้นเรามาเลือกคุณภาพการ compression นะครับ เราเลือกเป็น high แล้วก็เลือก verify recovery point ด้วยครับ แล้วก็คลิก next แล้วก็คลิก next แล้วก็คลิก next จากนั้นเรามาคลิกเครื่องหมายถูกนะครับ แล้วเราก็คลิก finish ตอนนี้โปรแกรมก็กำลังทำการสร้างไฟล์ image Ghost นะครับ ซึ่งจะเร็วจะช้าเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่า ใน Drive C เนี่ยที่เราลง Windows เนี่ยเราลงโปรแกรมมากน้อยแค่ไหน เราก็ รอต่อไปนะครับ อาจจะนานสักหน่อย แต่ว่าคุ้มค่ากับการรอแน่นอนครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นว่า succeed เราก็คลิก close นะครับ เพื่อเสร็จสิ้นการสร้างไฟล์ image จากนั้นเราก็ทำการปิดมันไปนะครับ ปิดโปรแกรมออกไป ก็เสร็จสิ้นกันไปนะครับ กับการสร้างไฟล์ Image เอาไว้ใช้ในเวลาที่เครื่องมีปัญหานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาตรวจสอบกันสักนิดนึงว่าหน้าตาของ Image File เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ไปที่คอมพิวเตอร์ แล้วก็มาคลิกที่ Drive D นะครับ เมื่อกี้เราทำการเก็บไว้ที่ Drive D แล้วก็โฟลเดอร์นี้แหละครับ Norton Backup จะเห็นว่านี่คือไฟล์ Image นะครับ ที่เราได้สร้างไว้เมื่อสักครู่ สมมุติว่าวันดีคืนดี คอมพิวเตอร์ของเราเกิดปัญหาขึ้น ไม่สามารถบูตเข้า Windows ได้ตามปกติ หรือ Windows ของเราใช้งานได้ไม่ปกติ แต่ปัญหานี้เราตรวจสอบแล้วว่าไม่เกิดขึ้นจากอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเราแน่นอน เราก็จะทำการนำไฟล์ Image ที่เราได้ทำไว้เมื่อตอนที่แล้ว กลับมาใช้ ก่อนอื่นเลย ก็ต้องเข้า BIOS ก่อน เพื่อที่จะมาเช็คดูว่ามันบูตจากแผ่น CD เป็นอันดับแรกหรือไม่ โดยการไปที่บูตนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น CD-ROM อยู่แล้วก็โอเคนะครับ เราก็กด F10 นะครับ แล้วก็กด Enter ที่คีย์บอร์ด จากนั้นเราคลิก Space Bar 1 ทีครับ เพื่อทำการบูตจากแผ่น CD จะเห็นหน้าต่างนี้นะครับ ให้เราคลิก Accept นี่คือหน้าตาของ Norton Ghost ในขณะที่บูตจาก CD นะครับ ให้เราเลือกที่ Recover และเราก็เลือกที่ Recover My Computer แล้วก็ คลิก next จะเห็น recovery point นะครับ ที่เราได้ทำการ สร้างไฟล์ image เก็บไว้จากตอนที่แล้ว แต่ถ้าเรามีไฟล์ image หลายตัว เราก็มาที่ view by เลือกเป็น file name นะครับ และเราก็คลิก browse แล้วไปเลือกที่อยู่ของไฟล์ image ที่เราได้ทำไว้นะครับ จากนั้นเราก็คลิก open แล้วก็ คลิก next แล้วก็ในขั้นตอนนี้เราจะเลือกเป็น Drive C หรือว่าเป็น primary นะครับ แล้วก็คลิก next แล้วก็ คลิก next แล้วก็คลิกเครื่องหมายถูกที่ reboot when finish นะครับ แล้วก็คลิก finish แล้วก็คลิก yes ขั้นตอนนี้นะครับ เราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ แนะนำว่าถ้าทำขั้นตอนนี้เนี่ย ระวังอย่าให้คอมพิวเตอร์ดับ อย่าให้ไฟดับ อย่าปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะเกิดปัญหาขึ้นในภายหลัง แต่ว่าถ้าเกิดมันอุบัติเหตุจริงๆ คอมพิวเตอร์ดับเพราะไฟดับ เราก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เราสามารถทำขั้นตอนนี้ได้อีกครั้ง เสร็จแล้วนะครับ โปรแกรมจะทำการ restart อัตโนมัติ ไม่ต้องกดปุ่มใดๆที่คีย์บอร์ดนะครับ ปล่อยให้คอมพิวเตอร์บูตเข้าสู่หน้าจอเดสก์ท็อปตามปกติ และแล้ว Windows ที่ปกติสุขของเราก็กลับมาอีกครั้งโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาลง Windows ใหม่ และลงโปรแกรมใหม่ที่ใช้เวลานานหลายชั่วโมง จะเห็นได้ว่าโปรแกรม Ghost 14 เนี่ย สามารถที่จะนำไฟล์ Image ที่เราเก็บไว้จากตอนที่แล้วนำมาใช้ได้โดยใช้เวลาอันสั้น กว่าการลง Windows เยอะเลยทีเดียวนะครับ ถ้าวันดีคืนดี คอมพิวเตอร์ของคุณเกิดมีปัญหา บูตเข้า Windows ไม่ได้ รายงานก็ต้องส่งพรุ่งนี้ งานที่ลูกค้าสั่งก็ต้องส่งพรุ่งนี้ จะทำอย่างไรดี โปรแกรม Norton Ghost 14 มีทางออกให้นะครับ สามารถคัดลอกไฟล์จากฮาร์ดดิสก์ของคุณออกมาได้ ทำอย่างไร เราก็ไปเช็คใน BIOS ก่อนสักนิดนึงว่าเราตั้งค่าให้บูตจาก CD-ROM เป็นอันดับแรกหรือเปล่า ถ้าเราตั้งค่าให้บูตจาก CD-ROM เป็นอันดับแรกอยู่แล้ว แล้วก็กด F10 ที่คีย์บอร์ด แล้วก็ Enter นะครับ แล้วก็กด Space Bar นะครับ 1 ที เพื่อที่จะทำให้บูตจากแผ่น CD นะครับ มาหน้าต่างนี้ก็คลิก accept นะครับ จากนั้นเราก็ไปคลิกที่ analyze แล้วก็ให้ทำการเสียบ flash drive หรือ hard disk external เข้าไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณ จากนั้นคลิกที่ Explorer My Computer จะเห็นได้ว่าหน้าต่างคล้ายคลึงกับ Windows Explorer ที่เราใช้ใน Windows เลยนะครับ วิธีการใช้ก็เหมือนกันเลยนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีแฟลชไดรฟ์ของเราเสียบอยู่ เราก็ไปทำการเลือกไฟล์งานที่เราจะต้องการนำออกไปทำเครื่องอื่นนะครับ เมื่อเราเจอไฟล์งานแล้วเราก็คลิกขวา Copy นะครับ แล้วก็ไปที่แฟลชไดรฟ์ของเรา คลิกขวาแล้วก็ Paste วิธีการใช้ก็เหมือน Windows Explorer หรือ My Computer ที่เราเคยใช้กันอยู่นะครับ ในการคัดลอกไฟล์แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้โปรแกรมทำการคัดลอกไฟล์ให้หลังจากที่คัดลอกไฟล์แล้วนะครับ เราก็จะเข้าไปดูว่ามีไฟล์ที่เราคัดลอกมาแล้วจริงๆ ก็ให้สบายใจได้ว่าเราคัดลอกไฟล์ออกมาได้แล้ว เราก็คลิกปิดไปนะครับ ซึ่งโปรแกรม Norton Ghost เนี่ยผมคิดว่ามันสามารถช่วยคุณได้ในเวลาที่คับขัน เวลาที่คุณจะต้องทำงานส่งในวันพรุ่งนี้ แต่คอมกลับใช้ไม่ได้ ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับคุณจะสามารถคัดลอกไฟล์งานของคุณออกมาได้อย่างแน่นอน ฮาร์ดดิสก์ก็เป็นส่วนสำคัญไม่น้อยกว่าฮาร์ดแวร์ใดๆในเครื่องคอมพิวเตอร์เลย เนื่องจากมันเก็บข้อมูลสำคัญของเราไว้มากมาย เพราะฉะนั้นถ้าคอมพิวเตอร์เกิดมีปัญหาขึ้นแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าปัญหานี้เป็นที่ฮาร์ดดิสก์หรือไม่ ให้เราทำการเช็คสักนิดหนึ่งว่ามี Error เกิดขึ้นหรือเปล่า โดยการคลิกที่ Check Hard Disk for Error จากนั้นเราก็จะเลือก Drive ซึ่งเป็น Drive C นะครับที่สำคัญ แล้วก็มาคลิกเครื่องหมายถูกนะครับ ทั้งสองช่องเลย จากนั้นเราก็คลิก Start ซึ่งเราก็ทำการรอสักครู่หนึ่งขณะที่โปรแกรมกำลังเช็คว่าฮาร์ดดิสก์ของเรามี Error หรือ Bad Sector เกิดขึ้นหรือไม่ ถ้าตรวจพบโปรแกรมก็จะทำการซ่อมแซมให้เมื่อเช็คเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการคลิกโอเค แล้วก็คลิก close ซึ่งหลังจากขั้นตอนนี้เราก็ถ้าไม่มี Image Ghost เก็บไว้เราก็ทำการลง Windows ใหม่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ